หมอนคนมีสติ อาจกราบแบบสามครั้ง คือ เอ่ยคำว่า อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตัง อภิวาเทมิ ระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า แล้วกราบ ต่อมาเอ่ยคำว่า สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนมัสสามิ ให้คิดถึงคำสอนอันดีงามของพระพุทธเจ้าแล้วกราบ ต่อมาเอ่ยคำว่า สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ สังฆังนมามิ ให้คิดถึงพระสงฆ์แล้วกราบ ทั้งหมดนี้จะเปลี่ยนเป็นบทถวายพรพระอิติปิโส แทนหรือเพิ่มก็ได้ค่ะ หากกราบแบบครบแล้ว ต้องกราบห้าครั้ง โดยครั้งที่สี่ให้ระลึกถึงคุณบิดามารดาแล้วกราบ ซึ่งสามารถเอ่ยคำว่า ไมหังมาตา ปิตุนังวะ ปาเท วันทามิ สาทรัง ก่อนกราบก็ดี และครั้งที่ห้าคือระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ก่อนกราบก็ดีค่ะ การกราบอาจไม่ต้องเอ่ยเป็นคำบาลี แต่เอ่ยเป็นคำไทยก็ได้เช่นกันค่ะ เช่น ข้าพเจ้าขอสักการะบูชาและระลึกถึง คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ แล้วกราบ ก่อนกราบจะอธิษฐานให้ คุณพระคุณเจ้า เหล่าเทพยดาทั้งหลาย คุ้มครอง ปกปักรักษา ก็แล้วแต่ศรัทธา และมีเรื่องเล่าว่า สมเด็จพระพุทธจารย์โต แห่งวัดระฆัง จะมีบทสวดก่อนนอนเพิ่ม คือ พุทธัง สรณังคัจฉามิ ธัมมัง สรณังคัจฉามิ สังฆัง สรณังคัจฉามิ ซึ่งจากเรื่องเล่าบอกว่าการสวดแบบนี้ทำให้ไม่มีสิ่งร้ายใดๆ มาทำอันตรายใดๆ สมเด็จท่านได้เลย การกราบไหว้เป็นการแสดงความสุภาพ อ่อนน้อมถ่อมตน ย่อมเป็นที่เมตตา แก่ผู้ที่พบเห็น รวมทั้งเหล่าเทพยดาทั้งหลาย และขอแนะนำ สวดคาถานี้ก่อนนอน หรือตอนตื่นนอน ในขณะที่ฝันร้ายก็ได้ค่ะ